ผิวหนังคืออวัยวะที่ห่อหุ้มร่างกายมนุษย์ เป็นด่านแรกที่ปกป้องเราให้พ้นจากเชื้อโรค นอกจากทำหน้าที่ป้องกันแล้ว ยังช่วยร่างกายหายใจ ช่วยควบคุมอุณหภูมิ และช่วยกำจัดของเสีย ผิวหนังเป็นส่วนที่ให้ความรู้สึกสัมผัส เพราะมีปลายประสาทนับล้านที่คอยส่งสัญญาณเตือนไปยังสมอง ผิวหนังหนาประมาณ 1-2 มิลลิเมตร และมีด้วยกัน 3 ชั้น
โอ้ย มันปิดไปหมดเลยนะเนี่ย ถึงยังไงเชื้อโรคอย่างเราก็ไม่มีทางเข้าอยู่ดี นอกจากว่าจะฟลุกจริงๆ
นี่คือแนวป้องกันชั้นนอก ชั้นหนังกำพร้า และเราจะได้เห็นการทำงานของต่อมเหงื่อ
ถามหน่อยเถอะ ใครชนะเชื้อโรค
ไม่มีทาง
นี่เป็นชั้นแรกของผิวหนัง ใต้พื้นผิวหนัง 1-2 มิลลิเมตร 0.5 มิลลิเมตรลงไป เราจะถึงฐานซึ่งเป็นที่หนังกำพร้าถูกสร้างขึ้น
ไปเลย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 ขึ้นไป
โอ้ยนายจะปีนขึ้นไปชั้นบนสุดเลย
นี่เบาหน่อยได้ไหมเนี่ยฮะ
ให้เบาๆหน่อย
ฉันจะ
นี่มันอะไรกันเนี่ยเราไม่ชอบไอ้นายแซงคิวแบบนี้นะนายต้องขึ้นทีหลังสุด ลงมาเดี๋ยวนี้นะ
ขึ้นมาข้างบนเลยพวกเรา
นี่แน่หล่นลงไปเลยดีสมน้ำหน้า ขึ้นมา
ขึ้นมาสิ
ดูสิเหงื่อแตกเลย
ไอ้ยาใครโจมตีเชื้อโรคกันเนี่ย
เดี๋ยวเจอกัน
ไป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 รีบไปรีบไป
และในหลอดเลือดใกล้ๆกัน เราจะพบเพื่อนเก่าของเรา
เห็นหรือยังเด็กๆ เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไปถึงชั้นหนังกำพร้า เพราะเซลล์แต่ละเซลล์ในชั้นนั้นจะเคลื่อนเข้าแทนที่กันอย่างต่อเนื่อง
เร็วเข้าหน่อยเด็กๆยังไม่ถึงเวลาพักนะ เซลล์ตามหลอดเลือดฝอยกำลังต้องการออกซิเจนที่พวกเธอขนอยู่ด่วนเลยอะ เอาละไปได้แล้ว ไว้พักกันทีหลัง แล้วก็เป็นวันดีสำหรับคุณด้วยนะโครบัส ทำไมคุณไม่พาเด็กๆท่องเที่ยวระหว่างทางขนส่งล่ะฮะ
ความคิดเยี่ยมดีเนี่ย
ก็สวยเป็นบ้าเลยนายว่าไหม
นั่นดิ
หุ่นดี
ฉันด้วย
ดูนั่นดิ
ดูนะสิหมวดทำไมพวกเราผ่านออกไปอย่างนั้นไม่ได้ล่ะเพราะอะไร
ผ่านไม่ได้
มันน่าโมโหนะเนี่ย ทำยังไงดีอะพวกเขานอนอาบแดดกันในระหว่างทางที่เราไปเนี่ย
ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ
พวกเธอต้องได้คำตอบแน่เลยพวกเมลาโนไซต์เนี่ยอาจจะดูมันไม่ได้ทำงานแต่ฉันรับรองได้นะไม่ใช่อย่างนั้นแน่เลยนะ
คุณพูดถูกต้องเลยล่ะค่ะหมวดคะ มันง่ายที่จะวิจารณ์เราถ้าคุณไม่รู้งานเราเป็นยังไงเรานอนอยู่ตรงนี้ตลอดทั้งวันเพื่อคอยป้องกันอันตรายจากรังสีของแสงแดดโดยไม่คำนึงถึงตัวเองเลยเราป้องกันผิวหนังโดยเปลี่ยนให้เป็นสีน้ำตาลจนถึงสีแทนและเราก็ยังผลิตวิตามินดีซึ่งจำเป็นต่อกระดูกมากด้วยใครมั่งทำงานหนักกว่าเราเม็ดเลือดแดงเหรอจ๊ะ
ไปกันเถอะเด็กๆไป
นี่คุณเป็นเม็ดเลือดแดงที่น่ารักที่สุดเลยรู้ไหมเนี่ย
ปากหวานจังเลยตื่นตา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 
เม็ดเลือดแดงเดอร์บี้ไม่คิดว่าตลกเลยมันลำบากมากที่ต้องเดินทีละคนในเส้นเลือดฝอยเล็กๆโดยเฉพาะบรรดาผู้สูงอายุ ผู้อายุน้อยยังยิ้มอยู่ได้ เว้นก็แต่ผู้อายุน้อยมากๆนั่นเอง แต่แล้วแม้แต่โกบัสซึ่งเหนื่อยล้าก็แทบหายเหนื่อยเมื่อเห็นภาพตรงหน้าซึ่งสร้างความสนเท่ให้กับเด็กเม็ดเลือดแดง มันเหมือนกับสวนที่สวยงามเต็มไปด้วยมวลดอกไม้ แต่ดอกไม้นี้แท้ที่จริงก็คืออวัยวะรับสัมผัสและก้านของมันก็คือประสาท
ตรงนี้ไงเด็กๆผิวชั้นที่2จากใต้ผิวลงมาราว 0.7 มิลลิเมตรตอนนี้เราทิ้งชั้นหนังกำพร้าไว้เบื้องหลังและอยู่ในชั้นหนังแท้ที่มีอะไรมากมายมองดูที่ปลายประสาทสิจะต้องมีชั้นหนังกำพร้าเป็นล้านๆเลย
มันเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ
หนูน้อยลืมไปหมดแล้วหรือยังไงฉันเคยบอกครั้งหนึ่งแล้วว่าฝ่ามือกับใบหน้ามีปลายประสาทมากที่สุดเลยรู้ไหมนะจึงต้องไวต่อการสัมผัสมากกว่าผิวหนังส่วนอื่นๆนะ
และดอกไม้พวกนั้นทำอะไรคะ
ปลายประสาทแบบต่างๆนะพวกนี้มีหน้าที่พิเศษของมันเองบ้างก็ไวต่อความร้อนนะบ้างก็เย็นบ้างก็มีความกดอย่างเช่นตัวปลายประสาทนะพวกมันไวต่อความกดเบาๆนะเอาละไปกันได้ละอย่ายืนอยู่เลยแล้วครับ
อะไร
ไม่ต้องตกใจแล้วไม่ต้องวิตกมันเป็นแค่รากขนเท่านั้นไม่ต้องตกใจใจเย็น
แย่แล้ว
แย่แล้วค่ะคนวัดต้องเป็นแผ่นดินไหวแน่เลยค่ะ
ฉันว่าไม่ใช่นะคิดว่าต้องเป็นคนที่อยู่ข้างนอกแล้วเขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนเอาละ เร็วเข้าไปก็ได้แล้วพวกเรา ระวังระวัง โอ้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  โอ้
น่ากลัวนะ
เขาไม่เป็นอันตรายหรอกนะ
คอยดึงขนนี่ไว้เพื่อเตือนร่างกายตลอดชั่วชีวิตผมหวังว่าคุณคงไม่หงุดหงิดนะเพราะว่ามันต้องเป็นแบบนี้รู้ไหม แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบงานนี้เอาซะเลยก็คือข้อกำหนดของงานนั่นแหละ มันแย่มากตรงที่ต้องทำขนลุก
แต่การขนลุกหมายถึงทำให้ขนตั้งขึ้นเท่านั้นเองนี่นะ เป็นเครื่องหมายของอารมณ์หรือความหนาวมันก็สัตว์เวลาที่มันระวังภัยส่วนมนุษย์ก็เวลาที่เกิดความกลัวไงล่ะนะ มันจะมีชื่ออื่นด้วยนะเรียกว่ากล้ามเนื้อ
ถูกแล้วผมไม่ชอบชื่อนั้นหรอกครับผมอยากถูกเรียกว่าวิศวะความร้อนเนอะ
โอ้ใช่
เยอะ
โอ้ยระวัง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 กันหน่อยระวังกันหน่อยระวังระวัง ตอนนี้เราอยู่ที่เนี่ยตรงกลางของชั้นหนังแท้ลึกลงมา1 มิลลิเมตรจากพื้นผิวขอต้อนรับสู่สวนอันน่าอัศจรรย์นะนี่ เอาละนี่ยังเป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราออกเดินทางต่อกันได้แล้วพวกเด็กๆนะ ไปได้แล้วพักพวกนะอย่ายืนเฉยอยู่เลยรีบๆเดินกันดีกว่า
ก็ไปสิ
ไปเร็ว ครอเซอร์ corpuscle หน่วยรับความเย็นการรับสัมผัสความเย็นได้ดีมาก ยังใจเย็นเหมือนเดิมนะครอเซอร์
ยังล้อเล่นเหมือนเดิมนะเนี่ยฉันเป็นเซลล์ที่ทำงานหนักไม่มีเวลาจะล้อเล่นกับใครเขาหรอกนะโกรบัส
ฉันไม่ได้ล้อนายเล่นนะครอเซอร์นายรู้ตัวว่าทำงานหนักเหรอ ยังไงก็ทำให้มันหนักเกินไปอย่าทำอย่างนั้น
ใช่ ใช่
เส้นทางในชั้นนี้ซึ่งโกบัสกำลังพาเพื่อนๆรุ่นเยาว์ท่องเที่ยวอยู่ก็คือหนังแท้ นอกจากกลุ่มเม็ดเลือดแดงแล้วยังมีพวกเกล็ดเลือดรวมทั้งพวกสารอาหารพวกเขาตั้งใจจะไปเยี่ยมเยียนสวนอีกแห่งหนึ่งตามที่โกบัสพูดเอาไว้
สวัสดีครับคุณบัสคุณยังทำงานอยู่เหรอฮะ
ใช่แล้วการปลดเกษียณไม่เคยอยู่ในความคิดของฉันเลยนะไม่เคยคิดเลยจริงๆ
ฮัลโหลฮัลโหล
เมโทรลาดตระเวนเหรอใช่ครับผมจะได้อยู่ห่างจากความน่าเบื่อแล้วก็ความเงียบเร็วเข้าพักพวกไปก็ได้แล้วไป
ทุกอย่างเรียบร้อยดีเหรอคะ
ถ้าจะให้บ่นแล้วก็คงเป็นเรื่องอายุของฉันนั่นแหละนะคุณมาทำอะไรแถวนี้
ก็ปฏิบัติหน้าที่เหมือนเคยไงคะ
อย่าได้วางใจร่างกายมนุษย์นะมักเกิดเรื่องผิดปกติอยู่เสมอแหละ
ไปเลยนะโกลบัสเราจะจำเอาไว้
ใช่แล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จึง จึง
โอ้
โอ้ กอนบ้านคะคุณเคยบอกว่าจะพาเราเข้าไปไงทำไมล่ะบอกหน่อยสิ ทำไมล่ะคะ
ก็ส่วนต่างๆของชั้นหนังแท้จะถูกปิดไว้ด้วยบานประตูแบบที่เธอเห็นอยู่นี่ไงมันเป็นเหมือนบานปิดเปิดเส้นทางเพื่อกันไม่ให้เราเม็ดเลือดแดงย้อนกลับออกไปตามเส้นทางเดิมเราจะเข้าไปสำรวจกันนะเด็กๆฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะเราจะได้พบกับเซลล์ชนิดพิเศษนะมันเหมือนดอกไม้ที่สวยงามนะมีหลายชนิดอย่างเช่นลูปฟีเนียปาชินีและก็กอลกี้ไงเข้าใจหรือยังฮะโกบีน่าฮะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เอาละถ้าอย่างนั้นเราไปทางนี้กันเลยล่ะฮะ
สบายจัง
นี่ยังไงล่ะเด็กๆลูปฟินี่หน่วยรับความร้อน มันตรงกันข้ามกับหน่วยรับสัมผัสครอเซอร์นะรู้ไว้ซะด้วยสินะ
เหรอคะ
กอลกี้คอร์พัสเซลเนี่ยหน่วยรับสัมผัสความกดที่แผ่วเบาดูสิมันตอบสนองยังไง
เงียบจริงๆเลยค่ะ มหัศจรรย์จริงๆเลย
ใช่แล้ว
โอ้เด็กๆนี่ยังไม่ถึงที่เยี่ยมที่สุดหรอกนะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ชั้นไขมัน2 มิลลิเมตรลึกลงมาจากพื้นผิวแล้ว
อ๋อโกบัสฮะก้อนเหลืองๆนั่นอะไรฮะ
เด็กๆที่รักในชั้นนี้เรียกว่าชั้นไขมันใต้หนังแท้นะที่เธอเห็นนั่นคือเซลล์ไขมันไงเล่ามันคอยช่วยปกป้องเส้นประสาทแล้วก็หลอดโลหิตนะมันช่วยแยกผิวหนังออกจากกล้ามเนื้อนะและยังเป็นเชื้อเพลิงสำรองให้แก่ร่างกายรวมทั้งเป็นแหล่งให้พลังงานในยามที่เราต้องการจะใช้ไง และนอกเหนือจากนั้นนะมันยังคอยช่วยให้ร่างกายของเราอบอุ่นอยู่เสมอตลอดเวลา
ดอกไม้น่าสวยที่สุดเลยค่ะ
นั่นปาชินี่นะหน่วยรับสัมผัสความกดหนักหน่วงบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าสวยฮะ
ใช่ค่ะ
เราอยู่ที่นี่ทั้งวันไม่ได้นะรีบไปกันดีกว่าไป
จัง
นั่นไงแหละต่อมเหงื่อดูสิมันกำลังขับเหงื่อเพื่อช่วยระบายความร้อนบนผิวหนังนะ ต่อมพวกนั้นนะช่วยขจัดของเสียแล้วก็ช่วยให้ร่างกายของเราเย็นลงได้มีอยู่ประมาณ3 ล้านต่อมทีเดียว
3 ล้านต่อมใช่เหรอคะ
ใช่ แล้วนั่นก็ขนไงเดี๋ยว
ทำไมคะ
มันเคลื่อนไหวเพราะว่ากำลังติดต่อกับอะไรบางอย่างบนผิวหนังนะเพราะฉันก็รู้สึกไม่ชอบเอาซะเลยจริงๆนะ
หนูก็ไม่ชอบ
เกิดอะไรขึ้นข้างนอกนั่นน่ะ
ไม่ใช่กล้ามเนื้อทำงานเหรอคะ
ผมจะลองไปตรวจสอบดูก่อน ต้องไม่ใช่กล้ามเนื้อแน่เลย ดูท่าทางเขาไม่ปกติเลยนี่
อาจเป็นเพราะลมแรงก็ได้
เป็นไปได้ทีเดียวนะหมวด ผิวหนังอาจจะโดนลมอ่ะ
อ๋อดูนั่นสิคะกัปตันดูเหมือนปาชินี่รับอะไรบางอย่าง
ถูกของคุณนะ ไปดูใกล้ๆกันเถอะ
ดีแล้ว
ส่งมา
เร็วเข้ารีบๆกันหน่อยนะวันนี้พวกนายเป็นอะไรไปเม็ดเลือดแดงฮะ
ไม่มีเหตุการณ์ต้องใช้ระเบิดเอลซี่ถ้าเกิดเรื่องยุ่งยากฉันจะตำหนิเธอนะ
อะไรนะ ช่วยด้วยเราโดนดูด
แย่แล้ว
โกบัส โทนี่โทนี่
ฉุกเฉินฉุกเฉินโซน B24 ฉุกเฉินมีบางอย่างกำลังพยายามดูดพวกเราออกจากร่างกายช่วยด้วย นี่เป็นเหตุฉุกเฉินกัปตันครับได้ยินมาตอบด้วยเมโทรได้ยินไหมครับตอบด้วยได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินชัดเจนมากเลยหมดเอาละทุกคนไปได้แล้ว
ลุย
ที่แท้ก็จะยุงร้ายมันปล่อยแอนติเจนเข้ามาโชคดีที่เรามาถึงทันเวลานะ กองกำลังแอนติบอดีที่มีประสบการณ์กับแอนติเจน ยุงรีบมารายงานตัวที่โซน B24 ทันทีเลยกัน
ทราบแล้ว
ที่ปลายประสาทนั่นน่ะส่งสารความเจ็บปวด นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ เมโทรได้ยินฉันไหมเมโทร เมโทรเกิดอะไรขึ้นน่ะฉันสั่งให้ตอบ
ผมไม่มีเวลาอธิบายอะไรตอนนี้หรอกนะ
ฉันจัดการเองค่ะกัปตัน เมโทรควบคุมตัวเอง เราได้รับ SOS จากหมวดคอโป แต่เราไม่รู้ที่ตั้งของเขาคุณช่วยบอกเราด้วย
โอ้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ จากยุงตัวแสบปล่อยแอนติเจนออกมาเป็นล้านๆเลยและสารแปลกปลอมเป็นจำนวนมากเพื่อก่อกวนในกระแสเลือดโซน B24 นะ
นี่กัปตันเคเรเจส ยานลิมโฟไซต์ทั้งหมดรีบรายงานตัวที่โซน B24 ทันที
มันทำให้รู้สึกปั่นปวดในท้องจังเลย
เยี่ยมมากเมโทรเพื่อนฉันนายไม่มัวรอช้าเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องห่วงฉันอยู่ที่นี่แล้วนะคอโปนะเราเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วนะไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร เข้าสู่สนามรบเลยบุกไปเลย
ลุย
ควบคุมตัวเองหน่อยนะเมโทรอย่าตื่นเต้นให้มากจนเกินไปล่ะ
ทราบแล้ว เงียบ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  เงียบเงียบเงียบ
แอนติบอดีอาจจัดการตามลำพังไม่ไหวเราต้องการกำลังมาเสริมด่วนเลย
คุณได้กำลังเสริมแล้วคอโป
ครับกัปตัน ขอบคุณครับ
พลร่มเตรียมพร้อมโจมตีไปได้
ไป
เอาดิเอาดิ
มาใหญ่แล้วมาใหญ่แล้วมาใหญ่แล้ว
ได้เลย เอาอีก นี่เนี่ยมันใจนักเที่ยว
ฮิสตามีนจัดการทำลายแอนติเจนลงอย่างราบคาบหน่วยแมคโครเฟจออกมาทำความสะอาดและเกล็ดเลือดก็รีบจัดการซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่เสียหาย
แน่นอนเรามีแนวป้องกันคือผิวหนังเป็นด่านแรกแต่เห็นไหมเรายังมีกองกำลังเสริมอย่างเช่นแมคโครเฟจที่กินผู้บุกรุกแอนติบอดีที่ฆ่ามันหรือฮิสตามีนที่ทำลายด้วยสารเคมี ดูสิพวกเขาขจัดปัญหาได้แล้วล่ะ
เงียบ ทำความสะอาด
เงียบ
เรียบร้อย
งานหนักเอาการนะหมวดเราควบคุมสารพิษได้ทุกอย่างกลับสู่ภาวะปกติแล้ว
โอ้ยช่วยด้วยนะครับโอ้ย
มาโรงพยาบาล
มองไม่เห็นแล้วครับ
คอเราจะไปไหนต่อล่ะเนี่ย
ประเดี๋ยวจะมีรถมารับคุณนะเอลซี่ไม่นานนักหรอกนะใจเย็นๆไว้
คอปอคุณเห็นโกลบัสที่ไหนมั่งไหม
อยู่ด้านโน้นนะ
เอาละค่ะฉันจะไปดู
เอส
แล้วโกลบัสอยู่ไหน
อยู่ตรงหน้าคุณแล้วก็ดวงตากลมโตของคุณยังไง
นี่ไง
อยู่นี่เอง
พวกแมลงนี่น่ารำคาญจริงเลย กัดเจ็บซะไม่มี
เอ้พวกเรามาดูทางนี้สิฉันพบอะไรเข้าแล้วเนี่ย
ลูกพี่
เอาละไว้ได้
ลูกพี่มีอะไรมีอะไร
ลูกพี่เจออะไร เอาละพวกเราลุย
ลุยลุยลุย
ก่อนบ้านค่ะหนูไม่เคยเห็นอะไรสวยอย่างนี้มาก่อนเลยค่ะ
ใช่มันน่าดูไม่ใช่หรือยังไงอวัยวะพวกนี้รับรู้ความเจ็บความกดทั้งหนักและก็เบาความเย็นกับความร้อนและก็ข้อมูลต่างๆรวมทั้งข้อมูลเหล่านี้ถูกส่งไปตามเส้นประสาทแล้วขึ้นกระดูกสันหลังไปยังสมอง สัญญาณใช้เวลาเศษเสี้ยววินาทีไปถึงสมองนะ ดูนั่นสิผิวหนังถูกเกาจากข้างนอกนั่นอาจจะทำให้ติดเชื้อได้เลยรู้ไหม
นี่สอบมาปีเสีย
อ้อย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 
หนักพอสมควรนะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เร็วหน่อยมีใครกล้าหาญบ้างไหมเนี่ยฮะว่าไง
ต้องปิดรอยบาดแผล
แน่อยู่แล้ว
ฉันช่วยเดี๋ยวคนนะ
ดูนั่นดิมีอะไรเข้ามาน่ะ
ฮะ
ฉันขอแวะเข้าไปหน่อยนะจ๊ะ เร็วเข้า
เอาละเกล็ดเลือดเราจะจัดการเรื่องนี้เอง
ดี
หยุดก่อนนะผู้การแอนติบอดีเมโทรพูดจะโจมตีพวกสเตปโตคอไข่ส่งกองกำลังมาด่วน เลิกกัน
นี่นะนี่นะนี่นะแล้วข้าพวกเราจัดการเลยลุย
ดูเหมือนการสู้รบเราเป็นรองนะฉันอยากให้กองกำลังส่งมาด่วนเร็วๆด้วย มาแล้ว
เรามาแล้วเมโทร
มากันแค่สีเท่านี้ได้แค่นี้เองเหรอ
ใช่เรามีเท่านี้นะเมโทรคือว่าเรากำลังออกลาดตระเวนอยู่ด้วยกันแค่ไม่กี่ลำ เอาแล้วนะไปได้
โอ้ยเฮ้ยโอ้ยมันมามากว่ะโอ้ย
การรบน่ะดูท่าไม่ดีเลยนะเมโทรคงต้องเรียกกำลังมาเพิ่มอีกแล้ว
เฮ้ยจ้า เฮ้ยนี่นะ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 
เชื้อโรคพวกนั้นนะชักทำให้ฉันรำคาญแล้วนะ
มาขอแม่ดูสิ
เฮ้ยจบ
แล้วเข้าทุกคนบุกเลยเราจะต่อสู้ไปจนถึงคนสุดท้าย ยาระงับเชื้อปลอดภัยแล้ว แล้วเข้าเรารีบรวมพลแล้วเข้า
เออดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยพวกนั้นหนีไปแล้วนี่นะเฮ้ยเฮ้ย ไม่ยาระงับเชื้อเราแย่แล้ว
และปรากฏว่าผิวหนังไม่ใช่เป็นเพียงแค่สิ่งห่อหุ้มร่างกายของเรา แต่มากกว่านั้นมันเป็นอวัยวะที่ซับซ้อนและใหญ่ที่สุด เป็นส่วนประกอบของร่างกายถึง 70% 1 ใน 3ของระบบไหลเวียนเลือดอยู่ที่ผิวหนัง มีด้วยกัน3ชั้น ชั้นไขมันหนังแท้และหนังกำพร้า รวมกันแล้วมันช่วยให้ร่างกายเราเป็นสุขสะอาดและแข็งแรง